ญี่ปุ่นครับมีการเตือนภัยสึนามิ โดยเวลาวันนี้นะครับวันพุธที่สามเมษายนเวลา เก้านาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นนะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า แมกนิจูดที่ไต้หวันโดยพบแรงสั่นสะเทือนสูงสุดระดับสี่ที่เกาะโยนากุนิใกล้กับไต้หวัน ในกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นครับได้ออกประกาศเตือนภัยสึนามิในเกาะโอกินาวาเกาะมิยาโกจิมะ หมู่เกาะยาเอยามะครับโดยขอให้ประชาชนเนี่ยอพยพทันทีคาดการณ์ว่าคลื่นเนี่ยอาจจะสูงกว่าสามเมตรครับและอาจจะสูงกว่าที่คาดการไว้ในบางพื้นที่ด้วย โดยเหตุนี้ครับขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดและเคร่งครัดครับจนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกเตือนภัยและขอให้ติดตามข่าวสารของทางการญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดครับ ในกรณีที่สามารถติดต่อสถานกงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ ได้ที่หมายเลขฉุกเฉิน ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า